สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ คลิปนี้พามาชมลำน้ำชีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำก็ลดลงอย่างมากเลยนะครับ นี่นะครับ
น้ำรถดังมากเลยนะครับ
มาดูที่เรือนะครับ
มาน้ำนี้กี่วัน
เรือนี้ประมาณ สี่วันนะครับ
กี่วันนะครับ
สี่วันก่อนจอดอยู่บนน้ำนะครับ
เก่ง เก่ง
ตอนนี้น้ำก็ลงไปถึงตรงโน้นแล้วนะครับ
ช่วยด้วย
นี่นะครับ คุณตาก็ใส่มวงอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่นะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลึกนะครับ แต่ช่วงที่น้ำไม่ลึกก็เดินผ่านได้นะครับ
อะไร
เป็นยังไงบ้าง
อะไร ไม่รู้
ตกนะ ตกนะ
ไม่ได้เลย
สลัด
เดี๋ยวพาไปดูปลาฝั่งโน้นนะครับ
ตัว ขนาดกลาง
อนุม่วงโอ้ยม่วงสามห้าเลย
โมสามหา เยี่ยมรุ่ม เยี่ยมมันเต้ากล่าว นี่บ่าแห่โน่น เอาไปพรึเต้าจรอนมันหมดถ่ายรูป เต้าจรอน
นุกนอกตึกข้าให้เตอร์หนู
ข้านุ่งลงเจ้าเจ้า
อยู่ตรงนั้นแหละ อู้ปลาเนาะ ปลาใหญ่ นู่น เห็นปลาใหญ่ไหม
พ่อหนูช่วยด้วย
<laughs> ไม่ต้องกลัวมาค่อยๆเดิน
เดี๋ยวตัวนึงอีก
นู่นตาได้ปลาแล้ว
โอ้สองตัวปลา
อู้ ปลาสองตัวเลย
เนื้ออ่อนกับปลากระจอก ปลากระเยง โอ้
คุณตา
โอนพุ่มวัน
ถ้าตาลงไปมันปลามันไม่กัดเหรอ
โอ้ปลามันไม่กัดหรอกตาล
ไม่ใช่จระเข้นะเปีย
เฮ้ยปลาอยู่ตรงนั้น
อะไร
ปลาอยู่ข้างหลังตาตัวเล็กๆ
นี่เห็นดอกยา
เฮ้ยเครื่องบินแม่อ้อม
ตอนนี้เป็นบรรยากาศตอนน้ำลงแล้วนะครับตอนน้ำ เยอะนะครับนู่น
เยอะนะครับ
น้ำก็เกือบ เกือบมิดต้นไม้นะครับ
น้ำเปล่า
ช่วงที่น้ำท่วมนะครับ
เมื่อกี้น้ำท่วมเหรอป้าหนอม
ไม่ตอนน้ำท่วมไง
อันนี้
นู่น
มันลงปลา
ปลาตรงนั้นอีกแล้ว
ตรงนี้เลยเหรอป้า หนึ่งไม่ หนึ่งไม่ไหว หนึ่งไม่ไหวก็ไม่รู้
นะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ